สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ari Channel ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า ในคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่อารีจะมาบอกเทคนิคง่ายๆสำหรับการเพิ่มไซส์หรือการลดไซส์สำหรับมือใหม่นะคะ มือใหม่หลายๆคนนะคะพี่อารีทำคลิปวิดีโอตัวนี้ลง ตัวนี้ก็คืออะไร ก็กางเกงตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงเอวยืดขาสั้นมีกระเป๋าข้างพี่อารีได้ทำคลิปตัวนี้ลง แล้วมีพี่น้องหลายคนมาก สอบถามมาถึงเรื่องของขนาดไซส์กางเกงนะคะ ก็คืออยากปรับให้มันใหญ่ขึ้น อยากเพิ่มหรืออยากจะลด แต่ ติดปัญหาอยู่ที่ว่าเพิ่มหรือลดไม่ค่อยเป็น อันนี้เป็นปัญหาที่มือใหม่นะคะ มือใหม่จะเป็นแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่าพี่อารีเองก็เคยเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ การที่เราจะเพิ่มหรือลดไซส์ อยากจะแนะนำให้พี่น้องเพิ่มหรือลดแค่ ไซส์เดียวไปก่อน อย่าเพิ่มเยอะ เช่นนะ อันนี้ ML อาจจะเพิ่มเป็น XL ก็คือ รอบสะโพกนะคะ เราจะเพิ่มไปประมาณ 2-4 นิ้ว เอาแล้วแต่ความชอบเราเลยนะคะ กรณีที่ 2-4 นิ้วนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเยอะ เราอาจจะเปลี่ยนแค่รอบสะโพกเท่านั้นเอง ส่วนรอบเอวนะคะ เราก็ เท่ากันกับสะโพก เพราะตัวนี้มันเป็นกางเกงเอวยืดแบบนี้เนาะ สะโพกกับเอวเท่ากัน เพราะฉะนั้น เส้นหลักของเราจะเป็นสะโพกนะคะ ไม่ใช่เอวนะ จะเป็นสะโพก สะโพกเท่าไหร่เอวก็เท่านั้นแหละ แต่มันจะมาต่างที่ยางยืดใส่รอบเอว ยางยืดตัวนี้นะคะ ให้เราตัดสั้นกว่ารอบเอวจริง เช่น รอบเอวจริงของเราประมาณ 30 เนาะ ให้เราตัดสั้น ตัดยางยืดให้สั้นกว่า อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วถึง 6 นิ้ว ให้สั้นกว่านะ 4 นิ้วถึง 6 นิ้ว แล้วแต่เราชอบ คับหรือชอบหลวม หรือแล้วแต่ยางยืด เพราะยางยืดแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลต่อความยืดหยุ่นอยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลองดูก่อนแล้วกันว่าแบบไหนที่ เหมาะสำหรับเราหรือแบบไหนที่เราใส่แล้วมันไม่อึดอัดเนาะ ทีนี้ แล้วถ้าเราจะเพิ่มที่มันใหญ่ขึ้นล่ะ กรณีที่เพิ่มใหญ่ขึ้น เช่นตัวนี้ ML ใส่ แล้วเราจะเพิ่มเป็น 3XL 4XL เราจะเพิ่มแค่สะโพกได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้แล้วมันใหญ่เกินไป ความใหญ่ของมันมันจะต้องเปลี่ยนทุกจุดนะคะ เปลี่ยนทุกจุด แต่พี่น้องคนไหนที่บอกว่าเอาพี่ก็พี่ทำให้หนูแค่นี้แล้วหนูจะไปต่อได้ยังไง เดี๋ยวพี่อารีจะมาทำไซส์ใหญ่ลงให้ ซึ่งเป็น pattern อย่างเดียวเนาะ พี่อารีจะทำ pattern ไซส์ใหญ่ก็คือไซส์ 3XL นะคะ กางเกงตัวนี้นะ จะทำคลิปลงให้นะคะ อดใจรอก่อนนะคะ แล้วเราก็ถ้าอยากได้เล็กกว่านั้นหรือใหญ่กว่านั้นเราก็สามารถเพิ่มลงได้นะคะ แบบนี้เราจะได้มี หลายตัวเลือกนิดนึงสำหรับมือใหม่ เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆอีกนิดนึงว่าการที่เราเพิ่มเยอะนะคะ เพิ่มเยอะอะไรบ้างที่เราต้องเปลี่ยนนะคะ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ยางยืดเนาะยางยืดมันก็ต้องเปลี่ยน มีสะโพก สะโพกนี่ก็คือเปลี่ยน แล้วก็เป้านะคะ เป้าก็คือเป้าลึกเขาเรียกว่าเป้าลึกนะคะ ก็ต้องเปลี่ยน เป้ายื่นหน้า เป้ายื่นหลังก็ต้องเปลี่ยน ความยาวก็ต้องเปลี่ยน คือมันเปลี่ยนทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่แล้วถ้าจะให้เกรดไซส์จากกางเกงตัวนี้นะคะ ตัวเล็กแล้วไปใหญ่มากๆ มันจะเป็นปัญหาใหญ่นะเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ใครที่ติดตามหรือรอไซส์ใหญ่ก็ติดตามชมคลิปของพี่อารีคลิปต่อไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย